เทคโนโลยีที่สามารถช่วยได้ในปัจจุบันนะครับ ถ้าของคุณผู้ชายก็คือการฉีดเชื้อผสมเทียมครับหมอจะเอาน้ำอสุจิของคุณผู้ชายเลือกเฉพาะตัวที่วิ่งครับ แล้วก็ฉีดเข้าไปในโพรงมดลูกของคุณผู้หญิงครับ แล้วก็ถัดมาก็คือการทำเด็กหลอดแก้ว ก็คือหมอจะเอาอสุจิกับไข่มาผสมกันในหลอดทดลองครับ แล้วก็ย้ายเข้าไปฝังตัวในโพรงมดลูก ถือว่าเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพสูงสุดแล้วในปัจจุบัน สวัสดีครับกับผมนายแพทย์พิชัย แซ่ตั่น เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ ดูแลรักษาผู้ป่วยมีบุตรยาก โรงพยาบาลสินแพทย์เสรีรักษ์ครับ ก็ภาวะมีบุตรยากนะครับ ความหมายก็คือการที่คู่สมรสมีเพศสัมพันธ์กันอย่างสม่ำเสมอเป็นระยะเวลา 1 ปีแล้วยังไม่เกิดการตั้งครรภ์ จะมีอีกคำหนึ่งที่มักได้ยินบ่อยๆคู่กันก็คือคำว่าเป็นหมันนะครับ คือการที่คู่สมรสเนี่ยไม่สามารถมีบุตรได้เลย เช่นคุณผู้ชายไม่มีตัวอสุจิของคุณผู้หญิงไม่มีเซลล์ไข่หรือไม่มีมดลูกครับ แต่เนื่องจากเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยสามารถรักษาผู้ป่วยที่เป็นหมันให้สามารถมีลูกได้ครับ ก็เลยเรียกคำรวมๆเป็นภาวะมีบุตรยากแทนคำว่าเป็นหมันครับ ก็สาเหตุมีบุตรยากในฝ่ายหญิงนะครับ ก็ไล่มาตั้งแต่รังไข่เลยนะครับ อันดับแรกก็อาจจะเป็นจากที่ตัวรังไข่เองมีเซลล์ของไข่เนี่ยครับเหลือน้อยลงนะ เช่นในคนไข้ที่อายุเยอะๆอย่างเงี้ยครับ ถัดมาก็คือเซลล์ไข่อาจจะมีปริมาณเพียงพอแล้วแต่ว่าไม่เกิดการตกไข่ขึ้นมาครับนะก็จะไม่มีเซลล์ไข่มาผสมกับอสุจิ ลำดับถัดมาก็คือท่อนำไข่ ท่อนำไข่อาจจะมีการตีบตันได้ หลักๆที่เกิดการตีบตันก็คือคนไข้ที่ติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ทำให้เกิดพังผืดไปอุดตันท่อนำไข่ได้ ท่อนำไข่อาจจะเกิดการตีบตันจากการที่เคยทำหมันมาก่อนครับ ถัดมาก็คือสาเหตุที่ตัวมดลูกเองครับ เช่นมีเนื้องอกในโพรงมดลูก หรือว่ามีติ่งเนื้อในโพรงมดลูกจะทำให้เกิดการฝังตัวของตัวอ่อนยากขึ้นครับ ก็เลยเป็นสาเหตุให้มีบุตรยากได้ ของคุณผู้ชายเนี่ยครับสาเหตุหลักๆก็อยู่ที่ตัวอัณฑะครับ อัณฑะผลิตตัวอสุจิได้น้อยลงหรือไม่ผลิตเลยครับ นอกจากนี้แล้วการที่ตัวอสุจิมีรูปร่างผิดปกติเนี่ยครับก็เป็นสาเหตุที่ทำให้มีบุตรยากได้ครับ มีผลนะครับนะก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้หญิงครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าตัวเซลล์ไข่ของคุณผู้หญิงเนี่ยครับถูกสร้างมาตั้งแต่แรกเกิด แล้วก็ค่อยๆฝ่อไปตามอายุที่มากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีบุตรตอนที่อายุมากขึ้นแล้วเนี่ยเซลล์ไข่จะเหลือน้อยลงครับทำให้เกิดภาวะมีบุตรยากตามมานะครับส่วนของผู้ชายอายุมากกว่า 40 ปีเนี่ยความสามารถในการมีบุตรก็จะลดลงตามมาครับ ในผู้หญิงหลักๆก็คือการตรวจอัลตราซาวด์ทางช่องคลอดนะครับ ดูว่ารังไข่มีฟองไข่เหลืออยู่มากน้อยเพียงใด นอกจากนี้แล้วจะดูลักษณะว่ามีการตกไข่อย่างปกติหรือไม่ครับ แล้วก็การอัลตราซาวด์เนี่ยสามารถวินิจฉัยว่ามีเนื้องอกมดลูกผิดปกติที่ตัวมดลูกหรือไม่ครับ นอกจากนี้แล้วยังมีการตรวจวินิจฉัยอื่นๆ เช่นการเจาะเลือดตรวจฮอร์โมนใช้ในการดูว่าฟองไข่มีเหลืออยู่เยอะมากน้อยเพียงใด ดูการทำงานของรังไข่ด้วยว่ามีการตกไข่ปกติหรือไม่ นอกจากนี้แล้วยังมีการฉีดสีดูท่อนำไข่เพื่อวินิจฉัยว่าท่อนำไข่มีการอุดตันหรือไม่ครับการหาสาเหตุในผู้ชายหลักๆก็คือการตรวจคุณภาพน้ำอสุจินะครับ คุณหมอจะให้คุณผู้ชายเนี่ยเก็บน้ำอสุจิ พอได้น้ำอสุจิมาแล้วก็จะไปตรวจในห้องปฏิบัติการนะครับ ดูปริมาณตัวอสุจิ ดูรูปร่างตัวอสุจิครับ ถ้าพูดถึงในเทคโนโลยีที่สามารถช่วยได้ในปัจจุบันนะครับ ถ้าของคุณผู้ชายมีปริมาณความเข้มข้นของอสุจิน้อยลงหลักๆก็คือการฉีดเชื้อผสมเทียมครับหมอจะเอาน้ำอสุจิของคุณผู้ชายมาปั่นเลือกเฉพาะตัวที่วิ่งครับ แล้วก็ฉีดเข้าไปในโพรงมดลูกของคุณผู้หญิงครับ แล้วก็ถัดมาวิธีการที่มีประสิทธิภาพสูงสุดก็คือการทำเด็กหลอดแก้ว หมอจะเอาอสุจิกับไข่มาผสมกันในหลอดทดลองครับ แล้วก็ย้ายเข้าไปฝังตัวในโพรงมดลูกครับ ถือว่าเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพสูงสุดแล้วในปัจจุบัน ครับก็โดยทั่วไปก็รักษาสุขภาพให้แข็งแรงครับ ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ งดดื่มสุรา งดสูบบุหรี่ แล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอครับ